ท่องมานานหรือยังคะคำพวกนี้
เออสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เรียนตามตรงนะคะ ว่าท่องมาสักพักหนึ่ง
ก็เลยไม่อยากฟังที่อยากท่อง อยากฟังจากที่อยากจะพูดจากข้างในมากกว่า
หนูเตรียมมาเท่านี้ค่ะ คุณกะทิขา คุณกะทิอยากฟังอะไรมากไปกว่านี้ไหมคะ
การ ข้างในที่อยากจะอธิบายความเป็นตัวเองอะค่ะถ้าท่องมาแค่นี้ก็สามารถลงได้เลยค่ะ
ได้ค่ะยินดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นไปตามภาพอะค่ะ เพราะว่า ถ้าถ้าถ้าเอ่อกองตัดซีนนั้นที่ที่เราว่ากันไป มันก็พูดถึงคำพูดของดีเองก็แรงจริง ก็ก็ยอมรับว่า อาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดแบบไม่ระวังหรือแบบประดิษฐ์คำพูดไม่ค่อยเก่งเนาะแล้วก็เลยกลายเป็นออกมาเป็นแบบนั้น แต่ว่า meaning จริง ๆ แล้วที่กะทิอยากจะสื่อสารก็คืออยากแค่อยากจะเห็น
ศักยภาพ
เอ่อมากกว่ามากกว่าที่บอกมาเฉยๆเท่านั้นเอง แต่ว่าเราเราเป็นคนที่ปาก ปากขี้อะพูดอย่างเงี้ย
แต่หลายคนบอกว่าอุ๊ยเมื่อวานพี่ไลพี่กะทิออกมาแล้วส่งขอโทษ ไม่จำเป็นต้องขอโทษเพราะว่าพี่กะทิไม่ผิดอันนี้พี่พี่มองว่าไง
เออเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ขอโทษใครเลยค่ะ
อ่า
แค่รู้สึกว่ามาอธิบายในสิ่งที่เรา เราทำออกไป แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเกิดหนึ่งสองสามสี่ห้าและอย่างหนึ่งอ่ะหลังบ้านเราอ่ะในทั้งเวทีมิสทรานทั้งตัวกะทิเองแล้วก็ตัวผู้เข้าประกวดเอง คุยกันเลย คุยกันแล้ว เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรกัน แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องไลฟ์ขอโทษใครเพราะว่าหลังบ้านเราคุยกันแล้วว่าเออเราก็ขอโทษกันแล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าก็จบ แล้ววันนี้มาเจอ เอ่อตัวผู้เข้าประกวด ก็คุยกันปกติแบบดีด้วยซ้ำแบบเป็นห่วงเป็นใยกันอะไรเงี้ยทั้งตัวกะทิแล้วก็ตัวผู้เข้าประกวดด้วย
ค่ะ